ร่มรื่นเย็นฉ่ำครับกับบรรยากาศฝนตกครับ เดี๋ยวพาไปดูนักเตะแฝดสามเตะบอลครับ รอร่มรอร่ม นั่นน่ะ ฉันตั้งเป็นโหมดเครื่องบินอยู่กลางร่มไหม โอ้เอาเออ
หน่อย
สั่งย่านเปียกแค่นี้
ถึงเองเนาะ
เออเออ โอ้บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวย้ายขามาฟังนี่ครับเปลี่ยนมุมมองบรรยากาศบ้างครับ โฟ ถอดรองเท้าเลย ถอดเลยเออมือน่ะรองเท้าขาดอ่ะ เออนี่แหละ ตัวที่เด็ดอ่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเออ โอ้บรรยากาศดีครับโบคิดว่าฝันว่าฝนจะตกครับ เอาเดี๋ยวให้เป็นนักแสดงเปลี่ยนเขาว่าใส่รองเท้า โอ้ผู้สายอย่างไหนว่าผมเหนือว่าเปลี่ยนให้นอนไปเก็บบอลเหนือ เอ้ยถั่วถั่วผัว ถั่วสัว เขาใส่ไหนไปบืด เอาเอาเสียมไว้ดีๆเด้อ เสียมไว้ดีๆเสียมนะ โฟทางไหนน่ะโฟน่ะสัว โฟจะอยู่ทางไหนโฟ โอ้โห โฟจะยุดทางไหน
บ่บอก
เอาจะก็เตะไปทั่วแท้
โซฟี
ตัวฟรีดิโอ้ถ้าเป็นตัวฟรีกันวะ <laughs> โอ้นี่แหละครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกำลังไอ้หาจองไอ้ฟางอัดก้อนก้อนเนี่ยเอาฟางมาตั้งอ้อมเลยเราฉีดน้ำให้มันเละเป็นบวก
คือบอกพ่ออย่ามากัดตีน
เตะ เตะสงกรานต์เลย <laughs> มันก็เริ่มลื่นครับโอ้เริ่มลื่นแล้วครับสนามครับไม่ต้องรดน้ำไม่มัน เยอะมากครับวันนี้ไม่ต้องรดน้ำมากครับ
มันลื่นนะ ไปไปเก็บตรงนี้ยังหรอ
เอาส่วนเนี่ยลงอ่ะ ส่วนมันด้านเอาส่วนลง เอาโฟมมาใส่เกือบพ่อไปเนี่ย ซื้อเฮ้ยกับผ้าเอาเกือบไปข้างหลังกูคู่ละข่างแล้วสันด้วย เออ กระจอกก็น้องอีกพวกเจ้าอ่ะไงน้องน้องกับตีนเป้าน้องไปเอาอีกอยู่
โอ้ต้นมะพร้าวนะ
ถอยไปหันละเกือบอ่ะถอยไปหันละเออผู้ใดเอากัดไส้ไปเอาเอาสนุกไปที่เนี่ย โฟเร็วยิงใจเย็นใจเย็นตรงกูโอ้ยโฟเฮ้ เมื่อกี้มันลงเลยโฟ ออก ยังไม่หยุดครับฝนครับโอ้ลมลื่นบรรยากาศดีครับ พ่อใหญ่ครับมันนี่พักครับลาพอดีเลย อันนี้ไปแลนโอ้คือประสู่ได้ดอกมือเนี่ย อืมสามมือโอ้ ล่ามือนี่คือเต็มที่อย่างเดียวมือเนี่ย หาอะไรมาปิ้งไว้เท่าบรรยากาศดีไว้หาอะไรมาปิ้งกินไว้ เออย่างปีกไก่ เอาละครับโอ้บรรยากาศดีครับหยุดตกครับ แม่
ขออีกสาธุ
หยุดตกแล้วครับแม่สุดยอดครับเอาครับโอ้จบแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับสวัสดีที่ติดตามรับชมครับ
บ่ได้เตะ อ้ายเตาเองอะ
ระวังลื่นนะลูก